ครับมื้อนี้ครับเรามาเบิ่งปลาไหลเด้อครับ มานี่สภาพหมายครับ อันนี้ยามมื้อเช้าครับ ผมได้มาใส่ไว้ตั้งแต่มื้อวานก่อนก็สองมื้อนะครับที่มาบ่ได้มาเบิ่งมื้อนี้มื้อที่สองเรามามาเบิ่งเบิ่งยามเช้านะครับ เหยื่อเราใช้ก็เป็นเหยื่อ เอ่อ ไส้เดือนครับไส้เดือนกับปู ปูนาครับ บั้งรันเราก็เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองบ่ได้ไปซื้อบ่ได้หยังก็เอาท่อ พี วี ซี มาเฮ็ดเองครับนี่ครับ บั้งรันที่เราเฮ็ด เฮ็ดมาใส่ นี่ครับนี่เป็นหลังแรกนะครับบ่รู้ว่าสิ ถูกบ่ถูกครับเราเก็บขึ้นมานะ เราเรามาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใด อู้ ถูกอยู่ครับถูกอยู่นี่ เห็นบ่ครับ หาง นี่นี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ พู้นน่ะพู้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอยู่อยู่บ้านครับไปเบิ่ง หลังต่อไปกันเด้อครับ ไปเบิ่งหลังต่อไป นี่ครับหลังที่สองของเรา เอาใส่ไว้เอาเสี่ยงไว้ครับเดี๋ยวคนเขา สิมาเห็นเขาสิมาลักยามเอา เบิ่งถืกบ่หลังนี้ โอ้คือหนักวะ หลังนี้คือ บ่ถูกครับ ถูกบ่บุ หลังนี้บ่ถูกครับพี่น้อง บ่มีเลย บ่เข้า หลังนี้เป็นเหยื่อปลาครับเหยื่อขี้ปลา หัวปลา ขี้ปลา นี่ครับหัวปลาหัวปลาสลิด ขี้ปลาบ่ถูกครับหลังนี้พี่น้องบ่ถูก บ่เห็นมีหยัง เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกครับสองหลังดักไว้ โทษนะครับ หกแห้งครับ หาดไม้ของเรา ถือบ่น้อลุ้นกันครับโอ้ นี่ครับหลังหนึ่ง ผมเซไว้ ที่บ่เบา โอ้ ถืออยู่ครับพี่น้อง คุณนะ หนักหนัก ช่วงถืออยู่ครับหนัก ฮะ ยังเลยดูอยู่ ก็ คุณครับ ยายมันมาเอาบักพร้าวมาถามได้บ่ มันหกแห้งครับพี่น้อง ค่อยไป คนสิจม นี่ครับหลังหนึ่งครับ ดักไว้นี่นะ พี่ ผมดักไว้สี่หลังครับพี่น้องนี่ หลังสุดท้ายหลังที่สี่แล้ว โอ้ โอ้ยหาไง หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง บ่มีหยัง มันออกได้ หลังนี้ โอ้มันมันออกได้ครับพี่น้องตรงนี้ ใช้มันออกห้อยมันออก อืมมันเข่า นี่ครับ ง่ามันเปิด โอ้